อาจารย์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 พี่มานี่เลยพี่มานี่
ไม่ผิดคนเหรอครับ
อ่า ถามจริงนะอย่าโกรธนะ เออไปถ่ายหนังมาแล้วพี่ พี่เก็บกดจากบ้านเขาเนี่ย
เปล่าแต่ว่าพี่มีซีรีส์อยู่ไง
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซีรีส์วายครับ
นิดนึงนะ
ครับผม
เมื่อกี้ขึ้นมาทำเป็นเด้าใส่น้องที่จริงไม่ได้เห็นหัวอะไรกูเลยค่ะ ไม่ได้อยากเห็นไม่อยากเด้าใส่กูเลยค่ะ
แม่แม่
ที่ขึ้นมาเพื่อผู้ชายล้วนๆเลยค่ะ
หนูจะเล่าอะไรให้ฟัง
เอาว่า
ที่เรียกลงไปนั่งตั้งนานนะ
เออเออ
ถามมาว่าอย่างนี้แหละ
อะ
ถ้าแพรวพามาเลือกที่หนูพี่ยื่นต่อได้ไหม
พี่ดิว
อันนี้ก็พูดความจริงเกินไป
พี่ดิวอย่าทำนิสัยเหมือนเจ้าของร้านได้ไหมคะ
ถ้าชอบแบบซันอ่ะพูดตรงเลย คนเราไม่โกหกหรอก ซันตัวจริงน่ารักเนาะ ตอนแรกว่าจะมามีแพรวพราวแต่ว่าแพรวพราวเขาติดกับซันไง
เอาตรงๆนะถ้ามีถ้าอีแพรวไม่มาหรอกค่ะวันนี้บอกเลย
แพรวพราว
ใช่ไหม
แพรวพราวซันใช่ไหมครับ ดิวซัน
ดิวซันคงไม่ตอบดิวเลย
เก็บเก็บลุกเก็บลุกซีอีโอหน่อย เดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาต แฟนไม่มาเหรอคะวันนี้
ใครใครครับใครมีแฟน
เดี๋ยวเดี๋ยวเออ
ครับผม
ล่าสุดเห็นเห็นพูดให้ฟังอยู่นะ
ว่า
ว่านอยกันน่ะ
ไม่น้อยวันนี้มา support แพรวพราวนะครับแต่ว่าเพิ่งเคยเห็นตัวจริงซัน
อ่ะให้ใกล้ๆให้ใกล้ๆนี่อ่ะ
แต่ในใจลึกๆอะเพิ่งผ่านละครมาแล้วก็เลยค้าง feel เรื่องซีรีส์วายไฟอ้อ
อ่า เออเออ
ก็เลยรู้สึกว่าเออมันจิ้นชายกับชายก็โอเคดีแต่ว่าถ้าซันเข้าหลังเวทีก็ ยังไงกับพี่ก็ได้นะ
เอาเอาตรงๆนะ เกิดมาเนี่ย ทรงคือแบบถือว่ามาแล้วคือมาตรฐานมากคือคือดีเลยดีเลยแต่พอพี่ทำแบบนี้ปุ๊บ เออพี่เขาต้องเกิดเป็นผู้หญิงนะเพราะว่าสวยจริงๆครับผม แต่แต่ตอนนี้มันไม่ได้แล้วนี่ครับเพราะว่า คนที่สวยที่สุดอยู่ข้างหลังผมครับ
พี่ก็ไม่ได้อกหักหรอกนะสำหรับซันน่ะเพราะว่าพี่หาได้หน้าตาดีกว่านี้ ซันพี่พูดตรงนะ ถึงซันกับแพรวพราวจะเป็นสถานะอะไรกันก็ตามพี่ไม่แคร์หรอก จะรักกันพี่ไม่แคร์หรอกเพราะพี่ชอบเป็นชู้
พี่ดิวฮะ ถ้าน้ำตาลล่างพอจะต้องเลย
ไอ้ญาติโยมทั้งหลายมาปิดทองฝังลูกนิมิตกันนะครับผม
พี่ดิวถ้าพี่ไม่รังเกียจพี่สามารถกินแกงกบได้นะคะ
อี พี่ดิวเขาไม่กินกบมึงไม่รู้เหรอ
พี่ดิวบอกพี่ดิวบอกหนูว่าอย่างนี้
ว่า
เนเน่เธอมานี่เธอต้องมีคอลเลกชันเป็นของตัวเองต้องมีอะไรเป็นของตัวเองหนูก็เลยถามว่าอะไรพี่ดิวตามหาแฟนไปแล้ว
เออเออเออ เออเอาต้องตามหาแฟนสิตามหาแฟน
แม่คนดูหลายล้านสิบล้านยี่สิบล้านสามสิบล้าน
คนคอมเมนต์สี่หมื่นคนด่ามึงสามหมื่นแปดอีดอก
ใช่ อีกสองพันไร่ให้ไปแปลงฟัน เฮียมากเพราะพี่พี่ดิว
เอาตามหาแฟนมาลูก
มาอีสานนะเพื่อนเขาต้องตามหาแฟนได้ไหม
จ้า
อาจารย์ก็ติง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 แบบแบบห่างแบบห่าง
เอาแบบในห้างแบบในห้าง
ในห้างบิ๊กซีใช่ไหม
ติงติง
แต่วันนี้ขอแจมกับแพรวพราวแล้วก็ซันได้ไหมครับ
ได้ครับ
ถึงแม้แฟนคลับเขาจะเยอะมากแต่ก็ไม่ซีเรียสที่จะโดนด่าเพราะว่า กูก็ตัดคอนเทนต์เหมือนกัน
สนุกสนุกพี่
เอาไหมอาจารย์ ไอ้ ตามหาแฟน ผู้บ่าวชอบเที่ยวอีสานลำเพลิน ถ้าเธอยังไม่มีคนเบิง ผีละว่างนะ
ถ้าเป็นกูกูจะไม่มาอีสานลำเพลินเพราะว่า
ทำไม
เพราะมึง
หาไรขี้
อะไร อะไรหาอะไรที่
เขาหยอกน่ารักมาก
ก็หาไรขี้ไงครับ รักสุดๆคำแปลกับหาไรขี้
ผีหาเยสขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนะคะขอบคุณพี่ดิวนะคะ
วันนี้นะครับสิ่งคำพูดอะไรออกไปนะครับก็ขอให้ทุกคนมีความสุขพี่ดิวก็เป็นคนหนึ่งที่อยากให้ทุกคนมีความสุขมีรอยยิ้มมีกำลังใจในการต่อสู้ชีวิตเพราะว่าที่เจอว่าละสุขเอียงมาตามแต่ที่จากแพ้วพ้าวแสงทองโดนด่าทั้งประเทศนางก็ยังสู้ สู้มาถึงวันนี้แล้ววันนี้เราไม่ได้มีแพรวพราวกับพี่ผู้ใหญ่ฟินแลนด์นะครับเรามีแพรวพราวกับซันครับผม อยากจะถามสถานะตอนนี้ คบกันจริงๆหรือจิ้นหรือแค่การแสดงให้กับแฟนคลับครับผม
อันนี้นักข่าวช่องไหนเนี่ยโอ้ใกล้มือ
ขอให้ผู้ชายตอบแล้วกันเพราะว่าถ้าผู้หญิงตอบมันจะดูตอแหลไป ซันพี่ถามตรงๆนะ
อะไรอย่าเพิ่งนั้นไม่คิดจะร้องเพลงกันเลยเหรอครับ
ที่ ที่คุยกันที่แบบแอบจิ้นแอบ มุ้งมิ้งอะไรกันอย่างเงี้ย
ครับ
เชื่อไหมหมอนที่บ้านพี่ขายไปสามผืนนะ สำลีแตกมากเพราะพี่จิกหมอนแล้วพี่ก็ลุ้นว่าอีดอกมึงจะบอกคบกันก็คบกันไปเถอะ
ครับ ไอ้คือตอนเนี้ยถามว่าเป็นยังไงผมก็เป็นคนตรงเหมือนกันคือเราก็รู้สึกว่าเอาให้ติดผู้หญิงเราชอบแต่ด้วยหลายๆอย่างด้วยนะตอนนี้